มา เรามาเล่นเกมถึงบ้านแล้วบอกด้วยนะกัน โอเค ชื่อเกมมันเป็นเกมหรือเปล่า ไม่แน่ใจ ชื่อว่าถึงบ้านแล้วบอกด้วยนะ เมื่อหญิงสาวจำเป็นต้องเดินทางกลับบ้านกลางดึกเพียงลำพัง เส้นทางที่คุ้นเคยกลับดูไม่น่าไว้วางใจ ทุกการกระทำส่งผลต่อเหตุการณ์ที่จะเกิดขึ้นในอนาคต เส้นทางที่ไม่อาจคาดเดาได้นี้ขึ้นอยู่กับการตัดสินใจของคุณ อืม ทำมาได้ดีเลยนะ รูปภาพน่ากลัวอยู่ ไป Trigger Warning การใช้ความรุนแรง การใช้ของมีคม การคุกคามทางเพศ คำเตือน เนื้อหามีความรุนแรงอาจกระทบต่อความรู้สึก หากเกิดความรู้สึกไม่สบายใจหรือมีอาการผิดปกติ ผิดปกติ มันพิมพ์อย่างนี้ใช่ไหม ถูกต้องแล้วใช่ไหม ในขณะเล่น โปรดหยุดเล่นทันที หรือปรึกษาสายด่วนสุขภาพจิตโทร หนึ่งสามสองสาม ปกติมันเขียนอย่างนี้ใช่ไหม ไม่แน่ใจ ต้องไปเซิร์ชหาว่าปกติมันเขียนยังไง อ่า มา ตอนนี้เวลาห้าทุ่มครึ่ง มีข้อความใหม่จากต้า ไป กดแจ้งเตือนเพื่อไปต่อ ต้า อ๋อ เลื่อนขึ้นได้นี่หว่า เป็นไงบ้าง ถึงไหนแล้ว โทษทีนะวันนี้เลิกดึกไปหน่อย กลับได้ไหม เคยกลับดึกแบบนี้เปล่า อืม เราเป็นคน เคยอยู่แล้วดิ แค่นี้ แค่นี้สบายมาก ปกติ เราก็ วันนี้ได้รถหรือยัง สรุปนั่งอะไรกลับ อืม นั่งรถไฟฟ้าดีกว่า รถไฟฟ้า ตามรถสุดท้ายพอดี โอเค แสงจากรถไฟฟ้าสาดเข้าที่หน้า นอกหน้าต่างเวลานี้คงไม่มีอะไรให้มองมากนัก รถไฟฟ้าที่เคยมีคนโดยสารมากมาย ในเวลานี้มีเพียงคุณและเสียงประกาศบนรถไฟฟ้าเป็นพักๆ ภายในรถเต็มไปด้วยที่นั่งว่างเปล่า มันโล่งจนคุณสามารถมองเห็นไปไกลถึงสุดตู้รถไฟหน้า ไปไกลถึงสุดตู้รถไฟหน้า โอ้โห เวลาดึกป่านนี้คุณหวังอยากถึงบ้านไวๆแต่ทำอะไรไม่ได้นอกจากรอ คุณจึงรีบเล่นเพื่อฆ่าเวลา เลื่อนฟีด เตือนภัยสาวเดินทางลำพังกลางดึก หวิดตกเป็นเหยื่อชายนิรนาม เอ้า มันขึ้นมาอย่างงี้ ระวังตัวกันด้วยนะคะ ทะเบียน เอ็กซ์ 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 คนขับชวนคุยเรื่องอย่างว่าตลอดทางเลยค่ะ พาดหัวข่าวเตือนภัยปรากฏไล่เลี่ยกันบนฟีดของคุณ บนฟีดของคุณ ดูเป็นเรื่องใกล้ตัวที่พบเจอได้ง่าย ทั้งที่มันไม่ควรจะง่าย คุณยังต้องสอดส่องระวังรอบตัว เพราะถ้าเกิดเหตุการณ์ที่ไม่คาดคิดจะรู้จะได้รู้ตัวทัน คุณถูกสอนมาเช่นนั้น เกิดเป็นผู้หญิงในสังคมนี้จะต้องคอยระวังตัวถึงขนาดไหนกันนะ คุณคิดในใจ นึกจินตนาการว่าถ้าเกิดเหตุร้ายขึ้น กับตัวเองจะทำอย่างไร อาจเกิดเหตุขึ้นเหมือนกับในข่าวก็ได้ ใครจะรู้ เสียงแจ้งเตือนคุณดังขึ้นอีกครั้งหนึ่ง เอาลงไปสิ ขึ้นรถไฟฟ้าแล้ว โอเค ขับดีๆ ถึงบ้านแล้วบอกด้วยนะ รถไฟฟ้าอยู่จอดที่สถาน เอ่อ รถไฟฟ้าจอดที่สถานีจุดหมายเพื่อส่งคุณลงเดินทางต่อไป ความเงียบเหงาของยามวิกาลทำให้คุณแอบหวั่นใจ รถไฟฟ้าเคลื่อนตัวออกไปไกลจากจากคุณจนลับตาความเงียบก็เข้ามาแทนที่ ในที่สุดคุณก็มาถึงเส้นทางประจำ ถึงแม้เป็นเส้นทางที่คุ้นเคย แต่วันนี้กลับดูเงียบยิ่งกว่าทุกวัน แสงไฟข้างทางบางจุดไม่สามารถใช้งานได้ ยิ่งเสริมบรรยากาศให้น่ากลัวมากขึ้น คุณหยิบโทรศัพท์ขึ้นมาดู ขณะนี้เป็นเวลาเที่ยงคืนกว่าแล้ว เที่ยงคืนสิบละ คุณคิดใช้วิธีไหนเดินทำเรียกรถยนต์ดิ คุณตัดสินใจโบกรถยนต์รับจ้าง ถึงจะดูน่ากลัวแต่อย่างน้อยก็คงดีกว่าการเดินคนเดียวในซอยเปลี่ยว ถูกต้อง แป๊บเดียวนะ เดี๋ยวก็ถึงบ้านแล้ว คงไม่มีอะไรหรอกมั้ง อย่างน้อยนี่ก็เป็นเส้นทางที่คุ้นเคย หากนั่งรถไปคงใช้เวลาน้อยกว่าการเดิน ถูกต้อง ไม่นานรถยนต์รับจ้างคันหนึ่งก็ผ่านมารับคุณ ก่อนที่ขึ้นรถ ฟัง ฝั่งซ้าย ถ้านั่งฝั่งหลังเบาะผู้โดยสารก็จะสังเกตคนสังเกตเห็นคนขับได้ชัดว่าเขาทำอะไร คุณนึกถึงประโยคที่เคยเห็นจากบทความอินเทอร์เน็ต บางทีรายละเอียดเล็กๆแบบนี้อาจจะช่วยให้ปลอดภัยขึ้นได้ ถ่ายดิ คุณหยิบโทรศัพท์ขึ้นมาถ่ายรูปทะเบียนรถเอาไว้ แล้วส่งรูปให้กับคนใกล้ตัว เกิดเหตุ ไม่อ่านละ เอ่อ นั่งเงียบก่อน เอ้า เมื่อกี้คืออะไร พลาดตอนสำคัญ คุณไม่อยากตอบโฆษณาแล้วหรอก กูเกือบตกเป็นเหยื่อ โอเค บทสรุปก็คือ หญิงสาวออกมาเล่าประสบการณ์เอาตัวรอดจากคนขับหื่น เหตุเกิดจากคนขับรถยนต์รับจ้างดูมีพิรุธใช้คำพูดเชิงชู้สาวเผย ตนเองแกล้งคุยโทรศัพท์อ้างเป็นคน อ้างคนรักเป็นตำรวจเดี๋ยวคนเดียวตลอดทาง คนขับจึงเลิกสนใจ เตือนควรระวังภัยเสมอคนอื่นไม่ได้ขอดีเช่นตน เกือบตกเป็นเหยื่อหญิงสาวหัวไวเล่าประสบการณ์เอาตัวรอดจากคนขับหื่น โอเค ฮู้ เป็นเรื่องที่ดีนะ ทุกคนลองไปเล่นกันดูแบบว่า เราจะตัดสินใจยังไง ถ้าเราอยู่ในเหตุการณ์แบบนี้ ลองไปเล่นดู ลองเล่นดู เกมดีมาก มันเป็นเกมหรือเปล่า มัน ไม่รู้สิ อืม ทุกคนลองเล่นดู มันอาจจะทำให้เรา ระวังตัวขึ้นในการไปไหนมาไหน คนเดียวตอนกลางคืน เป็นผู้หญิงหรือเป็นผู้ชายก็อันตรายได้เหมือนกัน